อ่านะคะวันนี้นะคะเจ๊เหมยนะคะจะมา รายงานศพหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลภูเซ่วิทยานะคะเข้าไปดูด้วยกันไหมคะอยากดูไหมคะอยากดูเลยคะไปกันเลยค่ะ วู้วู้วู้ และฝากติดตามข่าวช่องภูเซ่ระเบิดบ้านนะคะ ไปค่ะเข้าไปดูกัน ว้าวท่อน้ำแตกนี้มีร่องรอยด้วยค่ะ ดูเลยนะคะ โอ้โห ท่อน้ำแตกด้วยค่ะมีรอยขี้ด้วยค่ะโอ้โห ว้ายสับ อุ้ยแขนน่าจะโดนไฟฟ้าช็อตด้วยนะคะเนี่ยดูจากข้างๆโอ้โหน่ากลัวมาก โอ้ น่าจะมีผู้อยู่ในเหตุการณ์นี้ก็คือเจ๊แขกนะคะเป็นเจ๊โอ้ขายของแล้วก็เคยอยู่ในสำนักข่าวเราด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ๊แขกกันนะคะ อุ้ยท้อแตก
โอ้ยเบื่อวะ
นี่ไงห้องพักฟื้นเจ๊แขกว้าตกใจ
โอ๊ยใครใคร
สวัสดีค่ะเจ๊แขก
เออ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 สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดีค่ะมีอะไรคะมีอะไรคะสวัสดีค่ะ
้ แล้วเห็นอะไรในเหตุการณ์บ้างไหมคะ
อ๋อ เมื่อคืนเหรอคะเมื่อคืนก็อืมเมื่อคืนก็เสียงดังโครมครามไม่ได้นอนเลยอ่ะโอ้โห
โอ้แล้วหวาดกลัวเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
มีเท่านี้เลยค่ะไม่มีจะพูดแล้วโอ้ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณนะคะอ่ะเราก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะกับรายการอะไรคะ
หมดคำจะพูดแล้ว ไป
ข่าว อะไรคะดูไหมคะ
ถามอะไรของมึงเนี่ยกูไม่รู้เรื่อง
ไอเก่งมากเลยค่ะเจแค่พูดได้เก่งมากอ่ะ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 
อะไรวะ ไม่รู้ค่ะไม่รู้ ไปค่ะไปได้แล้วค่ะใส่หัวไปค่ะกูไม่รู้
อ่ะ เราก็จบข่าวแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะใช่ไหมใช่ไหม
ออกไป โอ้ยกูจะไปทีลูกอีห่า
ไอ้ก็ขอบคุณทุกท่านเข้ามาดูรายการข่าวนี้นะคะก็รายการศพก็จะมี ศพคุณหมอนะคะอ่ะเราก็ขอจบรายการข่าวเพียงเท่านี้ติดตามรับชมได้ต่อไปเลยค่ะ
มาเฮ้ย อะไรเนี่ย ข่าวมันไปไวขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วน้องชายฉันหายไปไหนอีกเนี่ย ฉันต้องไปตามหาน้องชายฉันแล้ว เฮ้ย แต่ต้องไปหาคนมาช่วย ไปถามเจ๊แขกดีกว่า
อืม
เจ๊แขก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกวะเนี่ยเอาเอาตกใจหมดเลยใครวะ
อยู่บ้านไหมเนี่ย เจ๊แขก
อ่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยขอเข้าไปนะ
อ๋อไอ้หนุ่มนี่เอง
เจ
เอาเอาเอาไปไหนอีกเหรออุ้ย
๊ มาช่วยเอออุ้ยเจ็บ
ลูกกู
ไปช่วยตามไปช่วยตามหาน้องชายผมได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋ออ๋อได้ได้ได้
ช่วยหน่อยนะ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  นะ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 
อะไรของมึงเนี่ยกูบอกว่าได้ไอ้ห่านี่นี่
นะ แล้วเจ๊พอจะรู้เกี่ยวกับน้องชายฉันไหมอะ
อ๋ออ๋ออ๋อรู้สิรู้สิ
ฮะจริงเหรอที่ไหนที่ไหนพาไปดูพาไปดูเดี๋ยวนี้
เอาเออเออเดี๋ยวกูพาไปเออ
พาไปพาไปไปเร็วเร็ว
มึงจะไปจริงเหรอ
ผมจะไปผมจะไปผมจะไปช่วยน้องชายผม
เอออย่าโวยวายตามกูมาอย่าโวยวาย
โอเค ต้องขึ้นไปบนดอยจริงๆเหรอเจ๊แขก
ก็เออสิวะ
เออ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 ขึ้นไปก็ขึ้น ดอยมันหนาวอย่างนี้นี่เอง
เออเออนี่ไงนี่ไงอยู่ข้างหน้านี่เนี่ย
โอ้ยเป็นไข้เนี่ย หุยนี่เหรอเจ๊แขกแล้วพามาที่ไหนเนี่ย
ก็มึงอยากเจอน้องชายกูก็พามาสิ
จริงเหรอ โอเค ไปเข้าไปกัน
เออเออช่วยเข็นกูด้วย
ตรงนั้นหรือเปล่าเจ๊แขก
ก็เออสิวะ
อ๋อตรงนั้นเหรออีบ้านสีแดงๆชั้นสองนะที่เจ๊เออ
ก็อันนั้นแหละ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับเจ๊แขกเราเข้าไปดูกันรอด้วยรอด้วย ตรงไหนเนี่ยขึ้นไปเหรอจะไม่พังเหรอเจ๊
อย่าถามกูไม่รู้
โอ้ยเดี๋ยวเข็นขึ้นไปนะเออเดี๋ยวช่วยเข็น
เออเออกว่าจะเห็นกูได้
เอ้ยเออโอ้ยหนักหนักหนักโอ้ยโอ้ยเออเออขึ้นไปขึ้นไปโอ้ยหนักกินช้างเข้าไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก็เบิร์ดกระโหลกซะเลย
บนดอยนี่ก็หนาวเหมือนกันนะเนี่ย ที่นี่จริงๆเหรอเจ๊
ถามอยู่ได้ก็เออสิวะ
โอ้ย เฮ้ย
อุ้ยกูเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะ
นั่นมันอะไรเจ๊เจ๊เจ๊นั่นมันอะไร
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะหนีกูกูหนีกูใครจะมาแล้วไอ้ไอ้ก็ไอ้ช่วยกูด้วยเออเออ
เจ๊ เจ๊ระวังเจ๊ เจ๊ เออ เจ๊ อ้าวเจ๊เจ๊เป็นอะไร เจ๊ เจ๊
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะฆ่าแก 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 ฉันจะฆ่าแก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะเฮ้ยอย่าเข้ามานะไปแอบไปแอบแอบก่อนดีกว่าอย่านะอีบ้าดิเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยแอบข้างหลังนี้แหละเอออุ้ยมีโครงกระดูกควายที่ไหนเนี่ยโอ๊ย แอบตรงนี้แหละ โอ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยคุณพระคุ้มครองด้วยเหอะโอ้ย โอ้ยเหมือนมีรถแต่ก่อนเข้ามาเหมือนเห็นรถนะเนี่ย เราจะใช้รถนั้นแหละไปช่วยเจ๊แขก แต่ว่าเจ๊แขกเหมือนจะโดนลักพาตัวไปเลยนั่นไงจริงด้วย
ไปกับฉันนะเจ๊ไข่ ฮ่าฮ่า มึงกินช้างเข้าไปหรือเปล่าเนี่ยตัวหนักยิ่งกว่าควายอีกอุ้ย ขึ้นไป อีนี่ ขึ้นไป ฉันจะพาไป ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า เฮ้ย ตรงเนี้ยแหละ
นั่นไงรถตรงนั้นเราจะเข้าเราจะใช้รถคันนั้นแหละ
ดุย
เฮ้ยเข้ารถเอ้ยเข้ารถอะไรวะขึ้นรถไปโอ้ยรถสภาพเยินยิ่งกว่าอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยรถติดไม่เป็นไรหรอกแก้ไขทัน เอ้ยกว่าจะออกมาได้ไป เฮ้ย นั่นไงรถมันอยู่ตรงนั้น
ผมหันหลังตบ
รถมันอยู่ตรงนั้น มานี่เลยนะ ไอ้รถปีศาจหมู หยุดเลยหยุดนะ
คุณเห็น
ไปดักดีกว่า ฉันต้องดักมัน โอ้เป็นไงล่ะโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถลอยได้เลยรถผีสิงปะเนี่ย โอ้ยเจ็บ อย่านะ อย่าอย่ามายุ่งกับ ฉัน
ไหนๆแกก็จะตายแล้วฉันก็ฆ่าแกไปเลยแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่า
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าทำเขานะ
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
แกต้องเจอฉันเฮ้ยย่า ตายซะ
นางฟ้าสมัยไหนวะเนี่ยมีแล้วบ้าง
ฉันก็สามารถฆ่าแกได้แล้ว
ไว้
คนอื่นเยอะเลยนะ ฉันไปก่อนละบ๊ายบาย
เฮ้ยอยู่บ้านไหมเนี่ย จูน จูน อยู่บ้านไหมจูน จูน ไอจูนเฮ้ย อยู่บ้านไหม งั้นเราขอเข้าไปนะ เอ้ยสวัสดีสวัสดีจูน
เออวันนี้วันดีเออมาไม่
ถามหาแม่เธอเหรอ
เออ
พอดีแม่เธอเกิดอุบัติเหตุน่ะ
ฮะ
แม่เธอไปกับฉันเองแหละ
แม่
เขาก็ อาการก็ไม่ดีแล้วตอนนั้นก็โดนไฟคอก แล้วหนึ่งสามปีที่แล้วก็โดนไฟคอกที่แล้ว โอ้ย
เออแม่
เรื่องจริงนะ
ไม่จริง
อย่าร้องสิ ใจดีๆไว้สิอย่าร้องไห้
แม่
ถ้าเธอไม่อยากร้อง เดี๋ยวฉันอะพาไปหาเพื่อนบ้านใหม่นะ
ฮะเพื่อนบ้านเหรอ
จะพาไปหาเพื่อนบ้านใหม่นะ
โอเค
เพื่อนบ้านใหม่มันก็เป็นเพื่อนเธออยู่แล้วนั่นแหละ ก็ดาวนั่นแหละ
ฮะ ดาว ดาวเหรอ?